จอมปราชญ์ยุทธภพกับค๊อกคาเทลข้ามเวลา ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ทลายห้าธาตุและทางเลือกของปรมาจารย์ ไป๋เทียน พร้อมด้วยพลังจากวิชาจิตประภัสสรที่ทำให้จิตใจสงบนิ่ง และสายตาเฉียบคมกว่าเดิม เผชิญหน้ากับค่ายกลปราณห้าธาตุของหลี่เซียน ที่กำลังท้าโถมเข้ามาอย่างรุนแรง ก้อนหินขนาดใหญ่เท่าตัวคน พุ่งเข้าใส่ ไป๋เทียนใช้ พลังปราณอัสนีมหันต์แช่แข็งก้อนหินนั้นจนแตกสลายเป็นเศษน้ำแข็ง ก่อนที่เปลวไฟสีแดงฉานจะลุกโชนเข้ามาจากด้านข้าง เขาตวัดมือ พลังปราณก่อตัวเป็นม่านน้ำแข็งป้องกันเปลวเพลิงไว้ ชิงหยวน ใช้กระบี่วายุทะลวงเมฆาฟาดฟันสายน้ำที่เชี่ยวกราก ให้แยกออกจากกัน พร้อมกับพุ่งเข้าหาหลี่เซียนอย่างรวดเร็วเพื่อกดดัน ซูเม่ยและโจอี้ทำงานร่วมกันอย่างเป็นทีม โจอี้ยิงธนูทะลวงปราณเข้าใส่จุดที่คาดว่าจะเป็นแกนกลางของค่ายกลธาตุ ซูเม่ใช้เข็มเงินติดตามไป เพื่อทำลายจุดเชื่อมโยงพลังงาน เจ้า ค่ายกลห้าธาตุนี้มีจุดอ่อนอยู่ที่การหมุนเวียนพลังงาน ถ้าทำลายจุดสมดุลธาตุได้ มันจะสลายไปเอง ถุงเงินส่งเสียงในความคิดของไป๋เทียนอย่างเร่งรีบ มันวิเคราะห์รูปแบบพลังงานของค่ายกลได้อย่างรวดเร็ว ไป๋เทียนรับรู้ถึงจุดอ่อน เขาหลบหลีกการโจมตีของพลังธาตุทอง ที่ก่อตัวเป็นคมดาบโลหะที่พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว ก่อนจะชี้ไปยังจุดหนึ่งบนพื้นดิน ชิงหยวน โจอี้ ซูเม่ โจมตีจุดนี้พร้อมกัน มันคือแกนธาตุดินที่คอยควบคุมการหมุนเวียนพลังงานทั้งหมด ไป๋เทียนสั่งด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ชิงหยวนไม่รอช้า เขาพุ่งตัวเข้าใส่แกนธาตุดินนั้น ด้วยวิชาเท้าเมฆาที่รวดเร็ว ใช้กระบี่ฟันเข้าที่แกนนั้นอย่างรุนแรง โจอี้ ยิงธนู เล็งไปยังจุดเดียวกัน ด้วยธนูพลังปราณห้าสี ที่รวมพลังปราณหลายชนิดเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อเพิ่มพลังทำลายล้าง ซูเม่ใช้เข็มเงินชุดสุดท้ายที่เธอมี แทงเข้าที่จุดพลังงานละเอียดของแกนธาตุ ตุ้ม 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 การโจมตีพร้อมกันทั้งสามคน ผสานกับพลังปราณอัศนีเมหันของไป๋เทียนที่พุ่งเข้าเสริม ทำให้แกนธาตุดินระเบิดออกอย่างรุนแรง ค่ายกลปราณห้าธาตุที่เคยทรงพลังพลันสลายไปในพริบตา เปลวไฟที่ลุกโชนดับมอดลงทันที สายน้ำที่เชี่ยวกรากแห้งเหือดไปในอากาศ และก้อนหินที่ลอยอยู่ก็ตกลงสู่พื้นดินอย่างไร้พลัง หลี่เซียนกระอักเลือดออกมาคำใหญ่ เขาล้มลงคุกเข่า ร่างของเขาสั่นสะท้านด้วยความเจ็บปวด จากการถูกพลังของค่ายกลที่เขาสร้างขึ้น สะท้อนกลับ ดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความไม่เชื่อ เขามองไปยังไป๋เทียนที่ยืนอย่างมั่นคง เป็นไปได้อย่างไร เจ้าทำลายค่ายกลของข้าได้ เจ้ามีความรู้เรื่องค่ายกลมากขนาดนี้เชียวหรือ หลี่เซียนพึมพำด้วยน้ำเสียงอ่อนแรง ไป๋เทียนเดินเข้ามาหาหลี่เซียน เขามองเข้าไปในดวงตาของปรมาจารย์ อาจารย์เหวินซือเคยสอนวิชาค่ายกลผสานพิภพให้ข้า และข้าได้เรียนรู้เพิ่มเติมจากคัมภีร์เทพยุทธโบราณของตระกูลข้า ไป๋เทียนไม่ต้องการสังหารหลี่เซียน แต่ต้องการข้อมูลจากเขา หลี่เซียน ไป๋เทียนกล่าวด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ข้ารู้ว่าท่านถูกหลอกใช้ หรือถูกควบคุมโดยอาจารย์เหวินซือเช่นกัน โปรดบอกข้าเถิดว่าอาจารย์เหวินซืออยู่ที่ไหน และแผนการสุดท้ายของเขาคืออะไร หลี่เซียนหัวเราะอย่างอ่อนแรง เจ้าช่างอ่อนต่อโลกนักไป๋เทียน อาจารย์เหวินซือไม่ได้ถูกควบคุม เขาทำทุกอย่างด้วยเจตนาของตนเอง และเป้าหมายสุดท้ายของเขา คือการเข้าถึงประตูแห่งราชามารที่ถูกผนึกไว้ใต้เทือกเขาบรรพกาลคำพูดของหลี่เซียนทำให้ไป๋เทียนและเพื่อนๆต้องตกใจอย่างสุดขีด เทือกเขาบรรพกาลเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เล่าลือกันว่าเป็นที่ผนึกพลังงานโบราณที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ประตูแห่งราชามารถุงเงินส่งเสียงในความคิดของไป๋เทียนด้วยความตกใจ เจ้า ในอนาคตที่ฉันเคยเห็น ถ้าประตูนั้นถูกเปิดออก โลกจะถูกกลืนกินด้วยความมืดมิด มันคือจุดจบของทุกสิ่ง หลี่เซียนกระอักเลือดอีกครั้ง อาจารย์เหวินซือกำลังจะใช้พลังทั้งหมดของค่ายกลดูดกลืนวิญญาณที่เหลืออีกหนึ่งจุด เพื่อปลุกประตูแห่งราชามารที่เทือกเขาบรรพกาลให้เปิดออกอย่างสมบูรณ์ หลี่เซียนมองไปที่ไป๋เทียนด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความยอมแพ้และความสำนึกผิดเล็กน้อย เจ้ารีบไปหยุดเขาเสียเถิดไป๋เทียน ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป หลังจากพูดจบ หลี่เซียนก็หมดสติไป ร่างกายของเขาสั่นสะท้านด้วยพลังปราณที่วุ่นวาย จากการทำลายค่ายกล แต่เขายังคงมีชีวิตอยู่ ไป๋เทียนมองไปยังเพื่อนพ้อง พวกเรามีเป้าหมายสุดท้ายแล้ว เทือกเขาบรรพกาล ชิงหยวนพยักหน้า ถ้าประตูแห่งราชามารถูกเปิดออก ยุทธภพนี้จะต้องพินาศอย่างแน่นอน สูเม่กล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ข้าพร้อมจะไปกับท่านไป๋เทียน ไป๋เทียนก้มลงมองคัมภีร์เทพยุทธในมืออีกครั้ง เขาตระหนักว่าภารกิจนี้ใหญ่หลวงเกินกว่าที่เคยคิดไว้มาก การเผชิญหน้ากับอาจารย์ที่เทือกเขาบรรพกาลจะเป็นการตัดสินชะตากรรมของยุทธภพทั้งปวง จบตอนที่ ยี่สิบเอ็ด